แบบว่าเราก็นั่งเล่นกันแล้วแบบเจอรุ่นพี่แบบมามองแบบ
ใช่แบบเรากำลังคุยกันเฮฮาเจียวจ้าวเลยอยู่รุ่นพี่เดิน
เช็ค
จริง
ไม่รู้เขาเดินมาทำอะไรเดินมา
มาช็อต จริงเขามาเตาะ
จริงเดินมาก็
คนมานี่
มาต้อสองคนใคร
พวกเราอ่ะ
ผมมาแอบแบบ
งงมากไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่แล้วนิวไปเรื่องอะไรกับเขานิวไปแล้วนิวไปเรื่องอะไรกับเขานิวไปแหกมือกับเขาทำไมอ่ะ
เออนิวไปแตะมือกับ
เขาเป็นใคร ทำไมอ่ะ
เออนิวไปแตะมือกับ
เขาเป็นใคร ไม่ใครนิวรู้จักหรอ
เออมีใจไว้เนี่ยมีใจไว้เนี่ย
มีระดับ แอบคุยกันหรอ
ไม่ก็ถ้าเราไม่โชว์เขาอาจจะต่อยเราก็ได้ ต่อยเราก็ได้
นี่ไงไม่แล้ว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 
นี่ ไงโจทย์เราเนี่ยคนนี้โจทย์
เดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวไม่
โอ้โห
เออ
จบ
นี้เลยคนนี้เลย
ยังไงครับพี่
พี่ครับ
ยังไงครับพี่ครับ
มาตามใครในนี้หรือเปล่า
เออ
มาตามใครในนี้หรือเปล่าครับ
ผมอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยผม
ยังไม่จบละ
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ
เตอร์รู้งาน
เที่ยงคืนเที่ยงคืนครับผมก็อยากให้เจน2อยู่เป็นกำลังใจให้เจน1
บ้าน
ไม่จริงๆพวกเราก็อยากอยู่
ถ้าใครรักจริงก็น่าจะอยู่ด้วย
พวกเราอยากอยู่แต่ว่าเขาบอกว่าให้กลับไปได้แล้ว
อันนี้
อันนี้ก็ไม่รู้จะปฏิเสธ
ใช่
중에 너라서 언제나 날 지켜주는 나보다 더 날 많이
ว่าแต่ก็เข้าใจพี่นะ
ใช่
แต่ว่าแต่ก็เข้าใจพี่นะ
그냥 웃음 나는 사랑.
หนูบอกว่าออกไปกลับละ ออกไปกลับละ
ไปแล้ว
บ๊ายบายครับผมไปเรื่อยจริง